ตรวจเช็คตู้เย็นนะครับของ Singer นะครับผมเนี่ยการนานๆได้มาตรวจเช็คครับ Singer เพราะว่านานๆมาเครื่องก็จะทำให้ดู อาการเขาเจ้าของบอกว่าคอมทำงานแต่ไม่มีความเย็นเดี๋ยวช่างหนูจะพาตรวจเช็คนี่ช่างหนูได้เสียบปลั๊กไว้นี่นะครับเปิดออกมาก็มีไอออกมาพูดถึงตู้เย็นไม่เย็นปรับไปตำแหน่งสุดเลยถ้าปรับอย่างนี้ก็ความเย็นของมันก็คือไม่ลงด้านล่างแน่นอนจริงๆแล้วต้องเป็นอย่างนี้ครับเกือบสุดไปทางซ้ายก็ได้นะครับผมเนี่ยนะครับเมื่อกี้ตกติดลบติดลบ12แต่ความเย็นมันไม่ฉ่ำนะเรามาดูด้านล่างนะครับผม ยิงครับความเย็นเป็นไงครับ24องศา24องศามันพอๆกับอากาศภายนอกนะก็เขาก็ปรับถูกแล้วการปรับก็ไม่เป็นไรก็ตรงกลางไว้ก่อนก็ไม่ต้องถอดปลั๊กแล้วครับคือเดี๋ยวช่างหนูจะพาตรวจเช็คนี่ครับตรงนี้นะมันเป็นขาวๆนี่สังเกตดูก่อนนะครับผมอันนี้เขาเรียกว่าปุ่มซ่อนน็อตนั่นเองนะครับบางคนก็บอกว่าเปิดตรวจเช็คยังไงหาน็อตไม่เจอแกะไม่ได้ดึงไม่ออกดึงบางทีดึงแตกเลยครับเห็นไหมครับนี่ เขาซ่อนน็อตในแบบนี้นะครับ2ตัวนะครับผมง่ายๆโอเคครับเสร็จเมื่อแกะน็อตอย่างนี้มาแล้วนะก็ดึงสิครับต่อไปนี้นะอันนี้ตรงนี้ครับครีมครับลองดึงค่อยๆก่อนนะเนี่ยฮะค่อยๆมันก็จะออกมาเนี่ยนะครับผมนี่มันก็จะง่ายนะครับผมมันเป็นล็อกอยู่สังเกตดูว่าแล้วหมุนใบดูก่อนครับฝืดหรือเปล่านี่คล่อง แต่ตู้เย็นรุ่นนี้น่าจะเป็นระบบของ timer นะนาฬิกาอันนี้ออกไงครับสังเกตครับเบื้องต้นนี่น็อตครับ นะดูครับดูให้ทั่วก่อนว่ามีน็อตตรงไหนบ้าง ดึงส่งเดชดึงตะพื้ตะพือไม่ได้แล้วครับเขาของเสียหายนะครับผม นี่ อันนี้มันจะเป็นล็อกอยู่นะครับนี่ล็อกอย่างนี้นะมันก็ไปทั่วเลย จับครับนี่ดึงออกมาครับ ไล่ไปจนกว่าออกมานะครับมันก็จะหลุดออกมาอย่างนี้ ถ้าเราดึงนะมันออกมามันก็หลุดง่ายๆนะครับไม่ใช่ใช้กำลังอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องหัดวิเคราะห์นะ หัดสังเกตนะครับ นี่นะครับวิเคราะห์ดูครับนี่ เจ้าพัดลมตัวนี้ครับ การแกะอะไรมันมีล็อกอยู่ด้านใน เราใช้ไขควงแบนนะไขควงเล็กนี่เองนะครับแหย่ไปตรงนี้ครับมันเป็นลิ้นไดนะครับผมนี่ ก็ปลดล็อกลิ้นออกมาเดี๋ยวดูสังเกตดูน้ำแข็งครับ นี่อันนี้คือว่า 2-3 ชั่วโมงน้ำแข็งขนาดนี้เดี๋ยวก็ถ้าครบรอบมัน12 ชั่วโมงมันก็จะละลายน้ำแข็งออก นะครับก็อย่างนี้เองถือว่าน้ำแข็งอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะไม่ใช่พอกหนาตึบออกมาอย่างนี้นี่มาลากคอนี้มาได้แล้วเดี๋ยวเราเปิดนี่ดูครับว่ามันใช้ไฟเท่าไหร่น่าจะเป็นลักษณะอาการนี้ไอของโครงสร้างแบบนี้นะน่าจะเป็นไฟ220 โวลต์จะเช็คยังไงว่ารู้ไงว่าพัดลมมันเสีย เอาออกมานะครับนี่ลูกยางอยู่ลักษณะนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวจะว่าเอ๊ะของส่วนนี้มันมาจากไหนดูยังไงครับว่าพัดลมตัวนี้เป็น220 โวลต์ นี่มันมี nameplate บอกอยู่มันใช้ไฟเท่าไหร่เห็นไหมครับ220 โวลต์50/60เฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาตรวจเช็คกันดูว่าวิธีการตรวจเช็คเช็คยังไงเป็นช่างก็ใช้มิเตอร์วัดนะเดี๋ยวเอามิเตอร์วัดดูก่อนนะครับ